เราจะอยู่สังคมแบบนี้ต่อไปหรือไม่นะนี่คือลำดับยศของพระนะแล้วก็มีเงินเดือนด้วยอ่าเหมือนคนทั่วไปเลยคือยัดเยียด เขาเรียกว่ายัดเยียดกิเลสให้กับเอ่อพระนะโอ้ต้องมีการวิ่งเต้นกัน กันด้วยอ่าเพิ่งรู้เหมือนกันมีคนส่งข้อมูลทางไลน์มานะครับก็ จริงหรือไม่จริงก็พิจารณากันนะฮะว่ามันมันมันสมควรหรือไม่ มันทำให้พระเกิดกิเลสไงแล้วก็ไปว่าพระว่าเอ่อเทศอาจจะหัวเราะ มากไปหน่อยอ่ามากไปหน่อยอ่ะเรื่องพระมหาสมปองเนี่ย ผมก็รู้ว่าบางทีก็เยอะไปหน่อยนะ เอ่อติดตลกไปบ้างนะแต่เขาก็สอดแทรกธรรมะนะเพียงแค่มาตักเตือนแล้วก็มาจูนกันให้เข้าเข้าที่เข้าทางนะไลฟ์สดไม่มีใครที่ไลฟ์สดแล้วคนดูได้เยอะขนาดนั้นถือเป็นโอกาสดีที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับแต่ อะไรที่ไม่ดีก็มาควรปรับใหม่ปรับเปลี่ยนกันใหม่มาจูนกันใหม่หัวเราะเยอะไปมันก็ไม่ดีนะฝากถึงท่านมหาสมปองด้วยนะครับ ดูพระพยอมผมก็ นิยมชมชอบพระพยอมดูแล้วมีสาระตลกแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาโปกฮาจนกระทั่งเหมือนกับเป็นตัวตลกนะฮะแล้วไลฟ์สด ล่าสุดหรือเนี่ยช่วงช่วง เร็วๆเนี้ยท่านพูดมึงมึงกูกู มันถูกหรือไม่ที่พระใช้วาจาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ควรนะครับผมก็นับถือท่านนะครับเพราะว่า ท่านก็มีสาระอ่าอาจจะติดเพราะว่าติงรัฐบาลในการทำงานก็มันไม่ดีก็เลยต้องพูดแต่พูดเชิงเหน็บแนมอันนี้ก็ผิดแล้วนะผิดพระวินัยแล้วนะไป ไปเขาเรียกว่าเสียดสีฮะ พูดก็ตรงๆไปเลยว่าอันไหนไม่ดีอันไหน ดีก็ว่าดีนะ แล้วก็พระอะไรอ่ะพระที่ออกไปประท้วงนะอ่าหลวงปู่อิสระอะไรนะ อันนั้นน่ะดีไหมนำคนไปประท้วงอันนั้นก็ยิ่งไม่ดีใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มาวิจารณ์ พระมหาสมปองว่าไม่ดีเพราะติดตลกนะ ผมว่ามันก็พอๆกันน่ะนะผมไม่เข้าข้างใครนะเอาตรงๆเอากันซื่อๆเลยเนี่ย แล้วเรื่องพัดยศเนี่ย ยกเลิกได้ไหม ไม่ต้องมีเงินเดือนได้ไหมพระก็ฉันแล้วก็น้ำไฟวัดเนี่ย ปกติเนี่ยจัดการกันเองรัฐบาลออกให้สินะรัฐบาลออกให้ทั้งน้ำทั้งไฟเลยนะแล้วก็ไม่ต้องให้พระจับตังเอาอย่างนั้นเลย แอร์ก็ไม่ต้องเปิดเปิดพัดลมก็ได้นะถ้าสะดวกสบายก็ไม่ต้องมาบวชนะ ก็ประหยัดไฟแล้วนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ